สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องของเรานะครับ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับผม มาส่องทะเบียนรถนะครับ ซึ่งปู่น้อยนะครับ เพิ่นเจิมคันใดออกคันนั้นนะครับโดนๆจังสิได้เจิมเทื่อนึงนะครับ แต่ว่าเจิมคันใดออกคันนั้นนะครับ งวดนี้คงจะเป็นโชคลาภของพี่น้องนะครับ ที่สิได้เบิ่งทะเบียนรถส่องทะเบียนรถนะครับ ที่เพิ่นมาเจิมกับปู่เนาะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวสิให้น้องนนทิยาพาพี่น้องไปส่องนะครับ ว่าเพิ่นทะเบียนรถนะครับคันที่เพิ่นนำมาเจิม เป็นทะเบียนอีหยังนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้พร้อมนะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮานะครับ เดี๋ยวเราไปส่องพร้อมๆกันเลยครับ
มาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องหน่อยเด้อค่ะเด้อ ผู้เติมรถนะคะ
ตามานั่งนี่ ตาตาตรงนี้ดู ผมมักตัวทั้งหามันเลยไงสองสี่ ผมมักตัวทั้งหามันสองสี่
นะคะ
อืมตาตาทำอะไร
ผู้กำลังเจิมอยู่นะคะ
บอกตาทำอะไรคะ
อันนี้เป็นเจิมจักหน้อยเดี๋ยวนนทิยาสิพาไปส่องเบิ่งทะเบียนเด้อค่ะเด้อ
ตามไปตามไป ตามน้องตาไป ตาไปหามามีปะ ไปหามามี
ต่อไป รถใหญ่นี่เขาใช้ไฟฟ้าหมด
แม่ผีแม่ผีไปไปผี
แม่น มันจะสิบ่เรียกน้ำมัน น้ำมันแพง มามาใช้ก็ใช้เลยเด้ อืม นี่ จับ ไม่ตามมักตรงไหนเป็น ฮะ มักตะเป็น
ตัดชื่อเอาสองตัว
ตัดซื้อเลย
ตัดชื่อเอาสองตัว สองสี่สี่สอง ศูนย์สี่สี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์สองก็ตัดชื่อเอา
ตัดเขาตัดโดนเถอะ
ตัดเอา
มันจะไปตรงๆเลย
สามตัวมัน
อืม ตรงๆเลยก็ได้
แต่ความฝันมันก็ หนึ่งสี่สอง
ในความฝันมันก่อน อืม
ฝันเกี่ยวเงินเขาเล็กไปเบิ่งเลขป้ายเงินเขาหนึ่งสี่สอง
อืม คันมันจะไหลไป
บาทนี้มาฝันบ้านหลานตกรถ
คัน คันเลยมันขี่เขา
มอเตอร์ไซค์ว่าจะ เขาซ้อนกันหลาน
ขนาดนั้นด้วยกันละ
ว่าจะติดเครื่อง
ยางเสียปากเก็บ
สีออก
ขึ้น แม่มาออกเลยจะข้ามเลย
ตกลงเลยเลขศูนย์สี่ถ่ายรถ
รถมาเลย ครับ มาปีสามทุ่ม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
อายุผู้จบสิบห้าปี
มันว่าเป็นรถเป็นหัวรถ กับตีน มันพาไปหา มันว่า
แม่นนทิยาสิสู้เมืองทะเบียนนะคะ แล้วก็เจิม เจิมในรถนะคะ
เล็กน้อยวันต้องให้ ดู แล้วหากินแล้วเขามาเติมใจ ดูโทรมา เขามาดู อืม เป็นน้องมันค่อนข้าง
ชื่อว่าอะไรครับแม่พี่น้องครับแม่
หมูใจนิ่งหมูใจเมาสติแค่เจ้าตายมันเหละซุ่ม
เออยังจะลูกจะหลาน
จะลูกจะหลาน
จักหลายได้ลูกน้องข้างน้อยอย่างแม่ไหม
เจ็บ
บ้านน้อยบ้านใหญ่จังไหม
เดี๋ยวนี้เรียกลูกหลาน
ทะเบียนนะคะ
โยกท้องบักเล่นี่แหละ
ทะเบียนก ไก่ สองสี่ศูนย์สองขอนแก่นนะคะ
ตายหมดแล้วซุ่ม
นะคะ หมายเลขทะเบียนรถปูแล้วเจิมนะคะปูแล้วบอกว่าเจิมขั้นใดออกขั้นนั่นนะคะ
เขาแย่หลอดไปเมีย อืมตายแล้ว
นนทิยาก็เลยล่อนะคะเพิ่นออกรถมามื้อนี้สดสดร้อนๆนะคะเพิ่นก็มาให้ปูเจิมให้
ไปหน้าเราคนดี เป็นเพื่อน หนัก
ค่ะ
พูดไปดีมันนั่นไปดีนั่นไหล
คำให้
กอไก่
คำให้มีอีท่องแก้วผัว
สองสี่ศูนย์สองนะคะ ขอนแก่นนะคะ
บักนั่นดอกกระเชียนนั่นเหรอวะแกทุ่ง
เพิ่งบูแล้วเจิมนะคะ
คนคำให้
เพื่อผู้ใดอยากมาให้ปู่แล้วเจิมให้
บ่บ่ได้ตามพ่อตามแม่
ว่าพี่น้องหมู
บ๊ายบาย
กวาง
บ๊ายบายพูจ้าสิลูกพูจ้าบอกพูจ้ายังไงพูจ้าสวยๆจ้า
ยังมา ทั้งบ้านก็ไล่ไปไปเลย
จ้า
บ้านน้อยมันเฒ่าก็โมเมนเฒ่าขาย แล้วมากับซุ่มเฒ่าซ้ายซุ่ม พอบุกเลียดซุ่ม ห้อยเค้นห้อยหยังไปแต่ละหลายซุ่ม ซุ่มบันใหญ่กับซุ่มเอาเลื่อน เอาเลื่อนตายแล้วยังเป็นน้องตะเพชร
ไปซื้อ ไปซื้อหมูสมัยหมูไร ถ้ากันไปซื้อ ไปซ้ำอยู่ว่าเป็นวัดน้องสี
เดี๋ยวป๊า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 อยู่กับปู่
เลยไปนอนอยู่วัดก็ให้
เออ
หมูไทยก็มีเลยหมูหำหมู
เออเออ
แต่ว่า แม่นึงมันจะขึ้นที่บัตร
สมัย สมัยไรงานจูงน้ำทาง
เอ้ย
เหยียบเสียกซ้ายไปถึง
เออ ไปว่าโอ้ยสัวสีหอดเนาะหมูหกเจ็ดตัว เลยมันนอนเลย
วันนู้นไปแม่ซุ่มเขาเรียกเขา
รถก็สวยสวยเนาะพี่น้องเนาะ
หลาย
ตัวเลขก็สวยนะ
นอนก่อน
คุณตายุ่นมากกันนนทิยานะคะ
แต่นั้น
คุณตายุ่นบอกว่าเลขรถคันนี้ตรงใจเลยนะคะ
นอกกุดนดิ
บนทั้งบนทั้งล่างอยู่คันนี้นะคะ
เออ
คุณตายุ่นบอกนะคะ
ใส่ ไล่ออกจากกุดน
นะคะนนทิยาก็ให้ซูมให้เห็นเป็นพ
ไม่อยู่ไอ้ หัมูแตกกันเสียอยู่ปากกระเสกแล้ว
กๆนะคะหมายเลขทะเบียนรถ ปู่เพิ่นกำลังนั่งเจิมอยู่ข้างในนะคะ
ไปไปโดนตัวแดงอยู่หมด
ดีไส้เวย ปากกระโปงว่านี่แม่ตะกี้
เป็นกอไก่
มันเป็นดีไส้เวยมาล่ะ
สองสี่ศูนย์สองขอนแก่นนะคะ
ที่จะดีใช่หลาย
นะคะ
อืมดีไส้อะไร
ทะเบียนรถคันนี้อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี่นะคะ เป็นบ่เป็นใช่บ่ใช่เราก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ บ่มีผู้ใดรู้การันตีได้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะนนทยานี่เป็นแค่แนวทาง เป็นแค่สื่อนำเสนอให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าเลขสิออกตัวใด เพราะว่าปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเจิมคันใดมันก็มักจะออกคันนั้นนนทิยาก็เลย ขอ อนุญาตกับเจ้าของรถเพิ่นถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งออกมามื้อนี้มื้อแรกสดๆร้อนๆนะคะ แล้วก็สิให้เบิ่งบรรยากาศปู่เรากำลังเจิมนะคะ
ไปเชื่อม ทุกคนใส่ ยังบ่
ไปก่อน
นะคะปู่แล้วก็เจิมแล้วนะคะ
แม่บ่ นะแม่บ่
พี่จ้าหรือยังพี่จ้าหลวงตา
ทะเบียนกไก่สอง
แม่บ่
หรือยัง
สี่ศูนย์สอง
ฮะ
พี่จ้าหรือยัง
แม่บ่
พี่จ้า พี่จ้าหลวงตาอย่างนี้
อาจจะตัดหน้าตัดหลังสองสี่สี่สองศูนย์สองสองศูนย์นะคะ
เงินจ้าหลวงตาเร็ววันทุจ้าหลวงตาเร็ว มา
อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ
มามามากับ มาทุจ้าหลวงตาก่อนเร็ว
เป็นบ่เป็นใช่บ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ
จ้า
จ้า
นนทิยาทายทำให้เป็นแค่แนวทางนะคะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
เก่งเก่งมันหมาน หมานเห็น เขา เขาเฝ้า
ค่ะก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมิใช่ถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ
เออ เออ เออแม่ได้หลังได้ เออ
อืมใส่บาตรหลวงตาบ่ยังไม่เช้า
อืม อืม ตื่นสวย
ตื่นสวย
คนตื่นสวย ตื่นสวยน่ะบ่สวย
ตื่นสวยบ่ได้มาใส่บาตรหลวงตาเด้
ตื่นสวยน่ะบ่สวย
ปัว ปัว ใส่แบบไรนี่
ฮะ
โจ้
ใส่ซองบ่ได้เอาซองมาแหม อ่ะฮะ บ่ได้เอาซองมาไปแล้ว
อืมบ่เป็นหยังดอก
อ๋อ
เอาตุ่ม
ใช้จานใช้จานก็ได้หรอก
จ้า จ้าใส่จาน
เออใช้จานนี่
อ่ะคุณหนู จ้าก่อน จ้าด้วยจ้าด้วย
จ้า จ้าพระ